โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> นี่แหละครับ วเล็บ วเล็บ ได้แล้ว นู <laughs> แน่นอนจริงๆนะครับของเขา นี่แหละครับเซียนปลา วันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับผม ได้แกงแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ลงคลิปแน่นอน สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาดู เซียนปลานะครับผม นักเลงอ่า ก็เรียกอะไรนะ ลากปลาตกปลานี่แหละครับผม ลุ้นปลานะครับผม ปลาธรรมชาตินะครับ ปลาเข้ามาจากอ่า ทะเลนะครับผม แล้วก็มาติดแก่งติดบ่ออยู่นะครับผม มีปลากระพงขาวนะครับ แล้วก็ปลาน้ำจืดบ้างนะครับผม ปลาช่อน ปลาจะโดนะครับ เราลุ้นเราชมกันนะครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม
ช่อนเสียช่อนกันเหรอ เออ เสียช่อนพร้อมๆกัน
บรรยากาศยามเย็นนะครับผมริมชายคลอง
ใช้เหยื่อปลอม จุ๋มจุ๋ม อี
อันนี้เป็นนาคุ้งร้างนะครับผม
อีเบ็ด จุ่มเบ็ด
เป็นนาคุ้งร้าง
เบ็ดนั้นเลยน่ะลงไปเลยลงไปเลยลงไปไม่ได้
บรรยากาศ วิวก็ก็สวยนะครับผมยามเย็น
ลงไปไม่ได้ ก็เลยอย่างเดียวดูว่าตีไปเลยสุม
วันก่อน สองคนนี้เอาปลาช่อนตัวใหญ่ๆมาให้ดูแล้วนะครับสองตัว วันนี้ จะแห้วหรือจะมีตัว
อันนี้ก็น้ำเหลว
<laughs> แต่ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกทะเลก็ต้อง เฟี้ยงเบ็ดเป็นนะครับผม ใช้ความสามารถเฉพาะตัว
จิ้วจิ้ว
ว่ายน้ำก็เก่งนะครับ
ตุ่ม
นี่ตึ้งเนี่ยติดตัวก้าวลกหมงก้าวตัวมัน
ตัวเต้าแล้วผมก้าวยัง
ปั๊มนี่ก็ได้ รุดฝนนี่มาตรงนี้เลยอ่ะ อืม ไม่รู้อ่ะ เรื่องว่าตอนนี้เนี่ย
อยู่ไปแล้ว
เนี่ย
อืมกำลังที่ออกไปอ่ะ
โอ้ยมันไปไปนี่ก่อน
เราลุ้นรอชมกันนะครับผมท่านผู้ชม กับบรรยากาศยามเย็นนะครับวิวริมชายทะเลนะครับผม ก็สวยเลย
อ่อนวุ้ย
ถ้ามีตัวก็ลงคลิปนะครับผมท่านผู้ชมถ้าไม่มีตัวก็ ไม่ลงนะครับผม เราติดตามรอลุ้นกันนะครับ ว่าตัวแรกจะ
ได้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 
เป็นปลาอะไรนะครับผม
ต้องลง
แต่ที่แน่ๆต้องปลามือรอดนะครับ อันนะ จับกล้องฟิตดี้อยู่เบอร์เดียว
ไม่อยาก เนี่ยมันวิทย์ขึ้น
เอ๊ะ อ๋อ
ปล่อยไว้ มันก็จะได้ขนุนหลายของใต้ด่ะเนี่ยปอมเนี่ยปอมปุ่นช่วย
อ่า เออ
มันไม่ปล่อยทิ้งยานี่
นู่บัวปลาว่ายแต่ปลากก
มันมัน
มันไม่เอ็มมันไม่ปล่อยทิ้งร่างเนื้อมาเลยมัน เนี่ยมาเลยเยอะเยอะใจหนาได้เลย
เอา
เใจหนาใจหนาเลย
ใจนานเลย
มัน
เนี่ยปลอมจะใจนานเลย
โอ้เดี๋ยว
ไอ้ดูอยู่ที่มือเลยนี่
ต้องการแบบเดียวเนี่ย
นี่
เออ เออ
เออ
กล้าเลยมา กล้าเลยกล้าเลย เลยมา
นี่ไอ้นี่ตื้อตื้ออยู่นี่อย่า
ครับผมก็ได้แล้วนะครับหนึ่งตัว
แน่นอน
นู่นนะครับผม
เดี๋ยว
ตั้งกล้องไม่ทันเลยนะครับผม <laughs> ได้มาถือแล้วนะครับโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย <laughs> นี่แหละครับ
ยายมาเอาผู้ดี
วเล็บวเล็บ ได้แล้ว นู่ <laughs> แน่นอนจริงๆนะครับผมเขา นี่เลยครับเซียนปลา วันนี้ไม่แห้วแล้วนะครับผมได้แกงแน่นอนนะครับ แล้วก็ได้ลงคลิปแน่นอนนะครับแต่ช็อตเด็ดตอนดึง ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผมท่านผู้ชม ได้ตั้งกล้องตอนเอาขึ้นจากน้ำแล้วนะครับผมโอ้โห คนนู้นได้เป็นหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งแต้ม ลุ้นคนนี้บ้างนะครับผม เซียนปลาทั้งนั้นเลยนะครับผม เอา กับบรรยากาศ ยามเย็นสวยๆนะครับ ทิวฟ้า พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับผม แต่ออกขึ้นมาแล้วนะครับ เออ เดี๋ยวไปดู ตัวแรกก่อนนะครับแต้มแรกว่าตัวใหญ่หรือเปล่านะครับผมแต่ดูไกลๆก็ตัวใหญ่นะครับผม
เนี่ยทุกคนจะขายมัน อันนี้มันตามแรกให้ด้วย
ของก็แน่นอนจริงๆบักช่อนนะครับบักช่อน
เจอรักตัวแล้วโอ้มัน
ปลาช่อนหรือปลาข้อนะครับผม อ่านี่ <laughs> ตัวใหญ่นะครับผม
ไม่ ช่วยก่อนอยู่กับโลกต่ำไปโลกกัน
อ่าโชว์ความรอหน่อย โอ้โหตัวนี้หกสิบขีดนะครับผม
บักบึ้มเลย นัดเองกับมือ
<laughs> นี่นะครับ สองเซียนปลากระพง ปลาช่อนนะครับต้องเรียกเขานะครับผม ไว้ใช้ไว้ใช้เขาได้เลยนะครับผม ได้แน่นอนนะครับผม นี่ครับปลาธรรมชาตินะครับผม
ระวัง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
โอ้โห
ใต้ตรงนี้กัน
ตัวบักเกิก
อย่าใต้ตรงนี้อ่ะ
โอเคครับผมก็ลุ้นแต้มที่สองต่อไปนะครับผม ปลดปลานะครับ
โหแล้ว เออเจ้าเออ แล้วมาอะไรตรงเวลาเยอะๆหรือ
กันมา ก็อยากจะมา
เนี่ยเดี๋ยววัดไว้เองเลย
ว่าแบบนี้
โอ้แต่วันนั้นเราแบบป๊อตกันได้กันได้ป๊อตนะ
ลงไปโพสต์วันนั้นอยู่นำเดี๋ยวนี้
น้ำใจนี่
วัดรูปไม่อยู่กันเลยวันนั้น
มัน
วัดรูปอยู่ยิงได้ล่ะ
ได้แล้ว เนี่ยไม่น่ารุดเลยเนี่ยด้วยกันจุ่มน้ำจุ่มน้ำ เราเราไปได้เรียนนี่เจ๊นะ
วันนี้หนักเก่าก็
มัน มันยุ่งไปได้แล้ว อย่าอย่ายกก้อนเลยอย่าอย่า
เที่ยง
โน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  ไปก็ไปเดียว นี่กูยังเลย ไม่ได้ควายนะจะยึดได้เว้ย
จอนกุนไม่รอ
แต่ แต่
มาตัน
แต่ แต่ว่า
โอเคครับผม
บ่มมาตะตาน
ก็ น่าจะได้ตัวเดียวนะครับผม
ตามมาเลย
ก็ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับผมก็ใกล้จะค่ำใกล้จะมืดแล้วนะครับผม ก็ประมาณ
เราไปละหมาดละ
ห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม
เจอเราไปละหมาดละ นี่แหละตักเลยนั่นนี่นั่น
อ่า
นี่
ก็ได้ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับผม
นั่นนั่นเองนี่
โอเคครับผม
แล้วปลานิ่นปลานิ่นตัวอะไรจะ
ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ประมาณนี้นะครับผม สำหรับการ เหวี่ยงปลาช่อนนะครับอ่าตีปลาช่อนนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับ ตีปลาช่อน
ปลามุมิ้นตายปัดจะว่า
กับชายทะเลนะครับผม โอเคสวัสดีครับ